สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับนะฮะที่ติดตามในช่องแอปเงินกู้นะครับที่เตือนภัยนะครับ ก็มีหลายช่องนะครับให้พวกเราได้ติดตามกันนะครับ แล้วก็จะพยายามนะครับลงคลิปบ่อยๆนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็นคลิปซ้ำๆแต่ว่ามีคนที่เจอใหม่อ่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่างตรงนี้นะครับคำถามนะฮะช่วยตอบหน่อยเถอะค่ะ no name solution นะครับสินเชื่อเงินกู้อันนี้ถูกกฎหมายไหมนะครับเท่าที่ทราบมานะครับที่ผมเห็นบ่อยๆนะครับไอ้ no name solution เนี่ยนะครับจะพูดคุยกันทางไลน์เสมอ ผมเห็นตลอดนะฮะในไลน์นะครับในไลน์นะฮะพวกนี้หลอกให้โอนเงินก่อนนะครับเอ่ออย่างเช่นนะครับ โดนโอนไปแล้ว ห้าพัน บาทนะฮะเสียค่าโง่ไปเลย ยังจะให้โอนต่ออีกครั้งที่สองนะครับแต่ไม่ได้ทำรายการต่อมันจะโทรตามไหมเพราะเงินที่กู้ก็ไม่ได้ แต่ต้องเตรียมรับมือยังไงบ้างนะครับ ก็ง่ายๆนะครับไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับบล็อก <laughs> ไม่ต้องคุยต่อนะครับถ้ายิ่งคุยต่อยิ่งหลอนนะฮะนะครับไม่ต้องคุยต่อนะฮะพวกนี้ไม่ไม่ต้องไปให้ค่าอะไรมันนะครับยิ่งคุยต่อยิ่งโดนนะครับนะฮะ จริงค่ะของ Play ดีนะครับมันบอกให้สร้างตัวตนอ่ะแบบนี้มีสร้างตัวตนหลายแบบนะฮะมีมาหลายรูปแบบนะครับ Play ดีมันบอกให้สร้างตัวตนต้องมียอดหน้าบัญชี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึงจะให้กู้ จบค่ะไม่ไปต่อถูกต้องครับไม่ต้องไปทำตาม ก็อย่างที่หลายๆคนบอกว่าเออโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองเนี่ยก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่พี่ยุทธเอาทำไมจะไม่เป็นมันบอกให้คุณเอาเงินเข้าบัญชีคุณเองคุณยังทำอ่ะและนับภาษาอะไรในขั้นตอนต่อไปอ่ะคุณจะไม่โดนให้กดลิงก์ให้ทำตามขั้นตอนต้องโอนนู่นโอนนี่เข้านั่นเข้านี่เรียบร้อยหมื่นห้าไม่เหลือนะบอกไว้ก่อนนะครับเนี่ยแบบเนี้ยโดนไปหมื่นห้าค่าสร้างเครดิตตัวเองก็เพราะอย่างนี้ไงนะครับง่ายมากเกินไปนะครับ ไม่ได้เงินเขาสักบาทอะแต่โดนหลอกไปแล้วนะครับ หลายๆคนก็รู้ทันนะนะครับที่ที่มาแจ้งเรื่องนี้นะครับถูกต้องเลยค่ะหนูเคยเจอแบบนี้เลยเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเขาก็จะพิมพ์บอกว่ารออนุมัตินะครับเดี๋ยวแจ้งกลับมาอีกทีพอผ่านแล้วผ่านอนุมัติด้วยนะไม่รู้ผ่านแบบไหนนะผ่านแบบไม่เห็นเงินน่ะนะครับผ่านเข้าระบบให้เห็นในระบบแต่ว่าไม่เห็นเข้าบัญชี เขาจะให้เราทำเรื่องถอนเห็นไหม ต้องโอนเงินขอรหัสถอนเงิน ทำไมต้องเอารหัสถอนเงินไม่เข้าใจเห็นไหมสงสัยไหมนะครับก็หลายๆคนนะครับวิธีแก้ก็คือบล็อกแค่นั้นเองไม่ต้องคุยต่อนะครับถ้าคุณคุยต่อคุณโดนแน่นอน คุณเหมือนอยู่ในภวังค์อ่ะ เหมือนคุณตอนนั้นคุณกำลังที่อยากจะได้เงินก้อนมันอ่ะนะครับเราคิดว่ามันโอเคคิดว่ามันถูกกฎหมายนะครับแต่ต้องแลกไปด้วยเงินของเราเฮ้ยทำไมต้องโอนเงินก่อนน่ะ ถูกไหมเฮ้ยทำไมต้องสร้างเครดิตนู่นนี่นั่นไอ้สร้างเครดิตเนี่ย มันคล้ายๆว่าเออให้เป็นหลักจิตวิทยาของธนาคารที่เขาทำกันเฮ้ยคุณต้องมีเครดิตนะครับคุณต้องมีสลิปเงินเดือนเอ่อคุณต้องมี statement ที่ดีหมุนเวียนบัญชีที่ดีเหมือนกันแต่นี่ให้เอาเงินเข้าบัญชีตัวเอง แล้วเดี๋ยวมันหลอกไปเรื่อยๆให้คุณทำขั้นตอนไปเรื่อยๆเดี๋ยวกรอกบัญชีเลขที่ผิดมั่งแหละ บัตรประชาชนผิดตัวหนึ่งสลับไปสลับมานี่มันเป็นแบบฟอร์มนะครับที่มันทำให้คุณเนี่ยเหมือนคุณกรอกข้อมูลผิดที่มันบอกว่า ผมเคยพูดหลายครั้งนะแล้วหลายครั้งแบบเนี้ยก็โดนกันหลายครั้งเช่นเดียวกันสำหรับคนใหม่ๆถูกไหมคุณโดนแบบเนี้ย พอโดนปุ๊บหน้าชาเลยตัวเย็นเจี๊ยบโดนไปแล้ว โอ้โหพลาดอะไรประมาณเนี้ยแล้วการที่จะไปแจ้งความแล้วให้ไปตามจับบัญชีม้าคุณคิดว่า เขาจะดำเนินให้คุณแบบรวดเร็วไหม คุณก็รู้นี่ว่ามันเป็นยังไงบ้านเมืองเราเป็นยังไง นะคุณมีชื่อเสียงเหรอคุณเป็นคนดังเหรอถึงจะรีบตามให้ ใช่ไหมคุณก็รู้นี่คุณก็ดูข่าวนี่นะครับก็ถึงบอกนะครับคนที่โดนแบบเนี้ย เยอะนะครับในประเทศไทยเนี่ยเยอะนะ นะครับไม่ไม่ใช่ว่าเยอะคุณรวมรวมกันดิอ่ารวมกันไปแจ้งความแต่ละคดีดิที่คุณโดนโอนไปก่อนเนี่ยสามพันห้าพันค่าธรรมเนียมหกร้อยกว่าบาท รวมๆกันแล้วมันเป็นกี่ล้านแล้ว นะฮะอย่าหลงเชื่อนะครับไอ้กรณีแบบนี้นะครับที่โดนโอนไปก่อนเนี่ย โอนก่อนเท่ากับมิจฉาชีพก็บอกกันอยู่นะครับก็เตือนเตือนกันด้วยแล้วกันนะครับไอ้แบบเนี้ยที่ผมแจ้งมาเนี่ยที่พูดกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยไอ้เคสแบบเนี้ย มีเยอะครับ ระวังโดนหลอกนะครับนะก็ช่วยๆกันหน่อยนะฮะวิเคราะห์ดีๆนะครับมีสติหน่อยเงินทองมันหายากแล้วคุณจะตามเงินอ่ะนู่นฮะงมเข็มในมหาสมุทรผมบอกไว้เลยตามยากครับประเทศไทยเราอ่ะ